เช้านี้ครัวยายเฟื่องจะพามาดูทอดแมงกันจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนแล้วก็เอาแมงลงไปเลยจ้า ทอดกันสดๆเลยนะจ้า ได้มาเช้านี้นะจ้า พอดีลูกจะกลับบ้านก็เลยทอดแมงรอจ้า การทอดแมงนี่ไม่ต้องเสียดายน้ำมันนะจ๊ะ ครั้งแรกนี่ ถ้าใส่น้ำมันน้อยมันก็จะไม่ฟูแล้วมันจะไม่สุกทั่วถึงกันจ้า แมลงทอดนี่เอาไปทำเมนูอย่างอื่นก็ได้ด้วยนะจ๊ะ นึ่งแล้ว เอาไปทำลาบหรือว่าเอาไปยำก็ได้นะจ๊ะ ยำนี่ก็อร่อยมากเลยจ้า เดี๋ยววันหลังจะทำยำแมงให้ดูนะจ๊ะ ถ้าเมนูยำแมงนี่จะเป็นตัวเล็กๆมันนะจ๊ะ อร่อยมากเลยจ้ะ แมงเล็กๆ เมื่อทอดเหลืองกรอบแล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยจ้ะ ใส่ใบมะกรูดเพิ่มความหอมความน่ากินขึ้นมาเลยจ้ะ หอมใบมะกรูดเลยละจ้าเนี่ย แล้วพอคนไปสักพักนะจ๊ะ ใบมะกรูดสุกแล้วก็ตักขึ้นเก็บมาเลยจ้า แล้วก็ทอดอันที่สองจ้า แมงที่ใช้ทอดนี่ก็ประมาณ3 ขีดนะจ๊ะ แบ่งครึ่งเอาจ้ะ ถ้าทอด1 โลครับทีเดียวนี่มันก็ต้องกินหลายๆคนนะจ๊ะ อันนี้ค่อยแบ่งทอดแค่3 ขีดก็พอจ้ะ แมงสดๆนี่เจอน้ำมันแล้วก็จะฟูมากเลยจ้ะ เพราะว่าเป็นแมงที่เราไม่ได้นึ่ง ครึ่งหลังนี่จะใส่ใบเตยจ้ะ ใส่ใบเตยหั่นลงไปจ้ะ ลาลงไปทอดนี่ หอมใบเตยฟุ้งขึ้นมาเลยจ้ะ หอมน่ากินมากเลยค่ะ ครึ่งแรกก็ใส่ใบมะกรูด ครึ่งหลังก็ใส่ใบเตย อุ้ยมันหอมน่ากินจังเลยนะคะ ทอดเสร็จก็เอามารวมกันเหมือนเดิมละจ้ะ แล้วเรามาเตรียมใส่เครื่องปรุงกันนะจ๊ะ ก็จะมีอะไรล่ะก็ใส่รสดีนี่นะจ้า สุดยอดเลยละจ้ะ ใส่สัก1 ช้อนชานี่ก็พอนะจ๊ะ ไม่ต้องใส่เยอะจ้ะ เดี๋ยวมันจะเค็มไป คนเสร็จแล้วก็มาเตรียมจัดใส่จานกันเลยจ้า ดูสิจ๊ะ แมลง3 ขีด ทอดแล้วได้ตั้งเต็มจานใหญ่เลยจ้านี่ อู้น่าอร่อยจังเลยค่ะ พร้อมแล้วสำหรับเมนูอาหารรอลูกจ้า ก็จะมีแมลงทอดแล้วก็ซุปมะเขือจิ้มผักสด แล้วก็แกงป่ามะเขือยาวจ้า เท่านี้ก็อร่อยสุดยอดแล้วล่ะจ้ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ชมคลิป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ